มาเอามาให้น้องเล่น
น้องอยากเล่นมากใช่ไหมครับ
ไฟ ทำไมทำแบบเนี้ยขึ้นไปอยู่บนห้องเลยนะ
น้องๆเสร็จกันยัง
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว ขอบคุณลูก ไหนแม่ดูหน่อยสิลูก ชุดมันใหญ่ไปอ่ะแม่น่าจะซื้อให้เล็กกว่านี้อีกนิดนึง
ใช่ค่ะแม่
ทนใส่ไปก่อนนะลูก
ค่ะ
แม่ครับ แล้วชุดใหม่ผมล่ะครับ
ชุดนี้ไฟยังใส่ได้อยู่ไหมลูก
ได้อยู่ครับ
งั้นไฟก็ใส่ไปก่อนนะลูกชุดน้องอ่ะเล็กหมดละและอีกอย่างมันก็เก่าด้วย ถ้าไฟใส่ไม่ได้ไม่ค่อยซื้อใหม่ให้นะ
ก็ได้ครับ
เอารถมาแล้วลูกไปเด็กๆไปโรงเรียนกันลูก
แม่สวัสดีครับ
จ้า มาแล้วเหรอลูก
สวัสดีครับ
จ้า
สวัสดีค่ะ
แม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะ จ้านี่จ้าลูกแม่ซื้อเลโก้ที่ลิศชอบมาเลยนะ
ขอบคุณครับ
จ้ะ รูบิทลูกวันก่อนเห็นว่าหนูอยากได้แม่เลยซื้อมาให้
ขอบคุณค่ะแม่
แม่ครับแล้วของผมล่ะครับ
ของเล่นเหรอลูกผมโตแล้วไม่ต้องเล่นหรอกลูกปะไปเล่นกีตาร์ปะ
ครับแม่
แม่คะ แล้วมันแกะยังไงเหรอคะ
นี่ไงคะแกะข้างหลังไงคะ
แม่ครับผมมีอะไรจะให้ดูครับ นี่ครับ
เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนแม่ยุ่งอยู่เนี่ยน้องต่อของเล่นไม่ได้เดี๋ยวแม่ดูของเล่นให้น้องก่อนไปผมจะไปไหนก็ไปก่อนลูก
ครับ
นี่ไงคะลูก นี่ไงคะหมุนตามสีเลย นี่ไง ไหนแม่ดูของลิศหน่อยสิลูก คะ นี่ไงต่ออย่างนี้คะ แล้วก็ต่ออย่างนี้เลยนี่ไงอุ้ยน่ารักจังเลยเนี่ย
ทำอะไรอยู่อะน้อง พี่ครับขอเล่นหน่อยครับ
พี่ไม่ให้เล่น
พี่ไฟขาขอเล่นหน่อยค่ะ
ไม่พี่ไม่ให้เล่น มันของพี่
แม่คะ พี่ไฟไม่แบ่งหนูเล่นค่ะ แม่คะช่วยหนูด้วย แม่ แม่พี่ไฟไม่แบ่งหนูเล่น
ไฟทำไมไม่ให้น้องเล่นนะลูก
แต่นี่มันของผมนะครับแม่
แม่รู้ว่าเป็นของผมแบ่งน้องเล่นด้วยสิ
ผมเก็บตังค์ซื้อเองเลยนะครับ
แม่รู้แล้ว ไฟเป็นพี่ต้องเสียสละให้น้องสิมาเอามาให้น้องเล่น
น้องอยากเล่นมากใช่ไหมครับ
ไฟ ทำไมทำแบบนี้ขึ้นไปอยู่บนห้องเลยนะ ไม่ไหวเลย มาพวกหนูเล่นเลโก้ลูก ไฟ อ้าวหลับแล้วเหรอ
ขีดแล้วตีเส้นมานี่ตีมาตีมา ตีมาสองฝั่ง โอเคตีมาสองฝั่งนะตีว่าอะไรธนูใช่ไหม
ใช่
วาดดอกนี้ด้วย ดอกนี้
ของพี่พี่หยิบก่อนของน้อง
อ๋อ ไม่แย่งกันไม่แย่งกันไม่แย่งกันมา แบ่งกันกิน อ๋อ แบ่งกันกินนี่ซอสใครจะเอา
ดูภาพวาดของพี่ไฟสิลูก
มีหนู มีลิศมีพ่อมีแม่มีพี่ไฟ ครอบครัวของฉัน
ใช่ ดูสิลูก
แม่ครับ เห็นภาพวาดผมไหมครับ
อันนี้หรือเปล่าลูก
ใช่ครับ
พี่ไฟได้วาดรูปเก่งเหมือนกันนะเนี่ย ดูสิ วาดซะแม่เหมือนเลยอะ
ครับ
เดี๋ยวถ้าพ่อกลับมาจากต่างจังหวัดน่ะ แม่จะบอกพ่อพาไปเที่ยวนะ
ได้ครับ
ดีไหมทุกคน
ดีค่ะ
จ้า เป็นพี่น้องกันน่ะ ต้องรักกันนะลูก
ครับแม่
ถึงแม้เราจะทะเลาะกันขนาดไหนอ่ะ พวกหนูสามคนก็เป็นพี่น้องกันนะ
ครับ
ค่ะ
จ้า ไหนแม่ขอคนหน่อย